สวัสดีครับ วันนี้ทางสวนของเราจะพาทุกท่านมาชมวิธีการเพาะต้นรังนะครับ ซึ่งต้นรังนะครับถือว่าเป็นไม้ที่ ทนแล้งนะครับ เป็นดัชนีชี้วัดว่าป่าแห่งนี้คือป่าเต็งรังนะครับ ซึ่งต้นรังจัดเป็นพันไม้ผลัดใบขนาดเล็กถึงปานกลาง กิ่งก้านมักคดงอ เรือนยอดเป็นพุ่มโป่ง ต้นมีความสูงประมาณ 10-25 เมตร เปลือกเป็นสีเทาหรือน้ำตาลอมเทา มีความแข็งและหนามาก แตกเป็นร่องลึกตามความยาวของลำต้น คล้ายรอยไถ เปลือกต้นด้านในเป็นสีแดงออกน้ำตาลนะครับ สำหรับใบของต้นรังครับ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่นะครับ ปลายเรียวแหลมหรือมน โคนใบเป็นรูปหัวใจ ส่วนขอบใบเรียบ หลุดได้ง่าย ใบอ่อนแตกใหม่เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลออกแดงๆนะครับ ผลเป็นแบบผนังชั้นในแข็ง ลักษณะเป็นรูปไข่นะครับ ขนาดกว้างประมาณ1เซนติเมตร ยาวประมาณ2เซนติเมตรนะครับ มีปีกที่พัฒนามาจากกลีบเลี้ยง5ปีก ลักษณะเป็นรูปช้อน มีเส้นตามยาวชัดเจนนะครับ แบ่งเป็นปีกยาว3ปีกนะครับ ภายในผลนะครับมี1เมล็ด จะออกดอกและเป็นผลระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนนะครับ ซึ่งจะออกดอกหลังจากใบร่วงนะครับ และจะออกดอกพร้อมกับใบที่แตกใหม่นะครับ สำหรับการเตรียมดินสำหรับเพาะนะครับ ทางสวนของเราก็ใช้ดิน3ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน แกลบดำ1ส่วนนะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวนะครับก็เป็นการทำให้ ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ ขณะที่แกลบดำนะครับ ก็ถือว่าช่วยในเรื่องของความร่วนซุยโปร่งนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับ ก็ทำการผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปกรอกลงถุงดำนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วัน ก็สามารถนำไป ชำได้เลยนะครับ ในการเตรียมเมล็ดของต้นรังนะครับสำหรับนำไปเพาะนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องทำการเด็ดปีกของเม็ดรังออกก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเม็ดรังเนี่ยจะมีปีกเยอะมากนะครับ พอเรา ทำการเด็ดปีกออกแล้วนะครับ เราก็จะได้เม็ดรังที่เป็น รูปไข่นะครับ รูปวงรีนะครับ สีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเม็ดของต้นรังนะครับ ไปแช่ในน้ำอุ่นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก1คืนนะครับ เราก็สามารถนำไปเพาะได้นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยทำการเพาะของเม็ดรังนะครับ จะพบว่าเม็ดรังนะครับเป็นเม็ดที่งอกรากเร็วมากนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราแช่น้ำ1คืนนะครับ ก็ประมาณสัก 50% นะครับที่รากจะเริ่มงอกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถนำไปเพาะได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่รากยังไม่งอกนะครับสำหรับเม็ดที่รากยังไม่งอกนะครับ เราก็จะนำไปห่อนะครับ ด้วยผ้าชุบน้ำเปียกหมาดๆนะครับ ห่อไว้นะครับ ประมาณสัก 1-2 คืนนะครับ เม็ดของต้นรังก็จะงอกนะครับ 100% นะครับ เราก็นำเม็ดที่รากงอกแล้วนะครับ ไปชำลงถุงดำนะครับ โดยใช้ไม้ปลายแหลมนะครับ เสียบเป็นรูนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ ให้สามารถ ใส่เม็ดลงไปได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาดินกลบนะครับ แล้วก็กดให้แน่นเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็เอาไป อนุบาลไว้ในเวรที่ร่มนะครับ ที่ร่มลำไรนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่ม แตกยอดแตกใบออกมานะครับ จากการสังเกตนะครับ จะพบว่า ต้นรังนะครับจะเป็นต้นไม้ที่ โตไวนะครับ แล้วก็งอกเร็วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเจอว่าจะงอกไม่สม่ำเสมอนะครับ ต้นที่ งอกเร็วก็จะงอกเร็วมากนะครับ ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็งอกแล้วนะครับ ก็คือจะทำซึ่งจากการสังเกตก็จะพบว่านะครับ แปลงที่ปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นที่โตมากๆก็จะมีนะครับ แล้วก็บางต้นก็ต้นเล็กนิดเดียวก็มีนะครับ ก็คือคละกันไปนะครับ อันนี้คือจากการที่เราสังเกตก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราเอาเมล็ดมาเพาะนะครับ บางเม็ดก็อาจจะแก่เต็มที่นะครับ บางเม็ดก็อาจจะ เพิ่ง หล่นจากต้นนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเอามาเพาะก็เลยทำให้อัตราการงอกก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะถือว่ายังไงก็อัตราการงอกก็ เกือบ 100% นะครับ เราก็เอาไว้สักประมาณสัก 3 เดือนนะครับ เราก็จะสามารถเอาไปปลูกได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ได้ 2 เดือนนะครับ ก็สูงประมาณสัก 10 เซนนะครับ ก็เลยคิดว่า จะเอาไว้สัก 3 เดือนครับ ให้สูงสักประมาณสัก 15 เซนก็จะเอาไปปลูกในสวนของเรานะครับ วันนี้เราก็เลยจะเอา เรื่องของวิธีการเพาะต้นรังนะครับมานำเสนอนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญทุกท่านนะครับ ได้มา ร่วมด้วยช่วยกัน ปลูกป่าปลูกต้นไม้คนละต้น 2 ต้นนะครับ เพื่อสร้างโลกสีเขียวให้กับโลกของเรานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ